แค่เชื่อมัน และกูนั้นมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ในตอนที่ตัวกูเองนั้นยังไม่ดัง มีคนดูถูกมากมาย เชื่อนี่พูดมากอยู่ได้ แต่งานการนั้นมึงไม่เคยจะทำ กูเลยไม่ฟังคำคนและไม่ได้สนคำ